อาลัยผู้กำกับเบิ้ม สงกรานต์โพสต์อาลัยผู้กำกับเบิ้ลพลตำรวจเอกวชิราหลังจบชีวิตตัวเองในบ้านพัก เป็นประเด็นดังที่สังคมจับตามอง เมื่อผู้กำกับเบิ้มพลตำรวจเอกวชิรายอไทยสงฆ์ผู้กำกับ2กองบังคับการตำรวจทางหลวงลั่นไกจบชีวิตตัวเองในบ้านพัก เพราะเครียดที่เป็นคนพาสารวัตรแบงค์พลตำรวจตรีศิวกรสายบัว ไปร่วมงานเลี้ยงกำนันนกจนเสียชีวิต ล่าสุด สงกรานต์เตชะณรงค์ได้ออกมาโพสต์ข้อความแสดงความไว้อาลัยให้กับผู้กำกับเบิ้มพลตำรวจเอกวชิรายอไทยสงฆ์พร้อมลงแคปชั่นว่าขอให้ลูกพี่ไปสู่สุคติครับ ขอบพระคุณพี่มากครับ ที่คอยให้โอกาสน้อง และความเมตตาตลอดเวลา เป็นเกียรติมากครับที่ได้รู้จักกับพี่